ถึงเวลาขึ้นค่ะ
โอ้ ไม่ต้องแปลกใจนะจ๊ะ พอดีพี่เคนอะทำโยคะอยู่นะจ๊ะ หลังตึงก็เลยก้มได้ไม่มากอ้อนี่พี่เคนสามารถก้มได้แล้ว สวัสดีค่ะ ครูนกเล็กค่ะ
สวัสดีค่ะน้องถูกใจค่ะวันนี้น้องถูกใจก็จะมารีวิวเชลซีจอมดื้อ
อ๋อ <laughs> รู้ได้ไงว่าเชลซีเขาดื้อลูก เชลซีเขาเป็นเด็กน่ารักนะคะ ทีนี้วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเล่น
เช
บาร์บี้คลับเชลซีนะคะ Club House นะ เป็นบ้านของเชลซี
แต่แต่แต่เรามีของเพิ่มเยอะเยอะมีน้องด้วย
อ๋อเหรอ แต่ก่อนอื่นเนี่ยเรามาดูบ้านของเชลซีก่อนดีกว่านะคะ
เขาให้ต่อมาเลยทำไมไม่ต่อให้เอง
นี่ ว้าว
เขาให้ต่อมาเล ย
บ้านของเชลซีนะ
ทำไมไม่เห็นมีตัวเลยคะ
ขับเชลซี
ทำไมไม่เห็นมีตัวเลย
โอ้โห มีเยอะแยะเลยนะเนี่ยลูก น่ารักไหมเชลซี น่ารักไหมคะ
น่ารักค่ะ
น่ารักนะคะ แล้วก็เชลซีมาพร้อมกับตุ๊กตาหมีของเชลซีด้วยนะคะ
ตายหมีอยู่
อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ พี่บาร์บี้คะ
จ๋า
วันนี้เรามาฉลองบ้านใหม่กันดีกว่าค่ะพี่บาร์บี้ เนี่ย น้องเชลซีอ่ะ เตรียมไอศครีมไว้ด้วยนะคะ
เอ้าพี่อยากกินพอดีเลย โอ๊ะน้ำหกอ้าย
โอ้ยไม่เป็นไรค่ะ พี่บาร์บี้ เดี๋ยวเชลซีจะช่วยเช็ดนะคะ เดี๋ยวเชลซีเอาไปเก็บในครัวก่อนนะคะ
เดี๋ยวพี่เช็ดเองจ้า
โอ้ยขอบคุณมากเลยค่ะ
เสร็จแล้วจ้า
เรามานั่งทานไอศครีมกันต่อดีกว่าค่ะ
จ้าโอ๊ยขอไอศครีมหน่อยสิโอ๊ยเชลซีเป็นไรบ้างเนี่ย
โอ้ยหนูตกเก้าอี้อะค่ะ นิดหน่อย แต่ก็ไม่เจ็บมากหรอกค่ะพี่บาร์บี้ หนูมานั่งตรงนี้ดีกว่านะคะ จะได้ทานไอศครีมได้สะดวก
อื
นี่ไอศครีมกะทิสดเลยนะคะเนี่ย
ม
พี่บาร์บี้
พี่กินหมดแล้วนะจ๊ะ
โอ้โห กินเร็วจังเลยค่ะ เดี๋ยวรอเชลซีทานก่อนนะคะ
จ้ะ เดี๋ยวพี่ไม่กินแล้วนะ
น้ำผลไม้พี่เชลซี พี่บาร์บี้ ดื่มหรือยังคะ
เอิมดื่มแล้วจ้า
อ๋อค่ะ
เดี๋ยว
พี่บาร์บี้คะเนี่ย เดี๋ยวหนูจะพาดูบ้านของเรานะคะ
เดี๋ยวพี่เก็บเก้าอี้ให้นะจ๊ะเชลซี
โอ้ยขอบคุณมากเลยค่ะ หนูขอโทษด้วยนะคะที่ไม่เรียบร้อย เดี๋ยวหนูช่วยเก็บดีกว่าค่ะ เก้าอี้
ไม่เป็นไรจ้า
กินเสร็จแล้วเราก็จะเช็ดเก้าอี้
เดี๋ยวพี่ เช็ดให้นะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
พี่เช็ดเสร็จแล้วจ้า
พี่บาร์บี้คะ
จ้า
บ้านของเรามีลิฟต์ด้วยนะคะ ดูสิคะ นี่เดี๋ยวเชลซีทำให้ด
อย่าเล่นอย่าเล่นจ้าเดี๋ยวหนีบมือ
ู อ๋อเหรอคะ ลืมไปเลยค่ะ ว่าเขาห้ามเด็กอะใช้ลิฟต์ตามลำพัง งั้นเดี๋ยวเราใช้ด้วยกันดีกว่านะคะ
มาเดี๋ยวพี่กด
เพราะว่าพี่บาร์บี้เป็นผู้ใหญ่
มาเดี๋ยวพี่กดให้
เราไม่ควรใช้ลิฟต์ตามลำพังนะคะ
ไหนล่ะตุ๊กตาของเธออะ
อ๋อ หนูเอาไปวางไว้ตรงโซฟาแล้วค่ะ
อ๋อจ้ะเดี๋ยวพี่กดให้นะติดติดติดอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
กี ติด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 
มาค่ะพี่บาร์บี้
ถึงเวลาขึ้นค่ะ
โอ้ ถึงแล้วค่ะพี่บาร์บี้
อ๋อจ้าพี่ขึ้นแล้วโอ
โอ้โห้ พี่บาร์บี้
จ้า
วิวบนบ้านของเราเนี่ยสวยจังเลยค่ะเชลซีชอบบ้านของเรามากเลยค่ะ
พี่โต ดูสิหัวพี่โผล่เลยเนี่ยเดี๋ยวพี่ลงลิฟต์ก่อนนะเดี๋ยว
หนูลงด้วยค่ะหนูไม่กล้าลงลิฟต์คนเดียวค่ะเขาบอกว่าใช้ลิฟต์ห้ามห้ามเด็กใช้ลิฟต์คนเดียวค่ะ หนูลงด้วยนะคะ
จ้าดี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 
เฮ้ ลงมาข้างล่างแล้วพี่เชลซีมาดูห้องครัวของอ่ะไม่ใช่พี่บาร์บี้ <laughs> งง พี่บาร์บี้มาดูห้องครัวของเชลซีสิคะ
ไหนจ้าพี่มองไม่เห็นไปดูตู้เย็นก่อนจ้า
บ้านอาจจะหลังเล็กหน่อยนะคะพี่บาร์บี้เพราะมันเป็นบ้านของเชลซีเอง
อ๋อจ้า อ๋อจ้า
นี่ค่ะตู้เย็นเป็นยังไงบ้างคะพี่บาร์บี้พี่บาร์บี้นั่งนั่งรออยู่ข้างนอกตรงนี้นะคะ
โอ้ โห โอ้โหในตู้เย็นโล่งโจ้งเลย
อ๋อ ยังไม่ได้ซื้ออะไรมาใส่เลยอะค่ะเพราะพอดีว่าบ้านเนี่ยเพิ่งทำเสร็จเลยค่ะพี่บาร์บี้
อ้ายน้ำแข็งละลาย
โอ้ยต้องรีบปิดประตูตู้เย็นแล้วเดี๋ยวเปลืองไฟ นี่พี่บาร์บี้คะ
จ้า
เนี่ยบ้านของเชลซีสามารถเปิดประตูทางข้างออกได้ด้วยนะคะ โอ้โห นี่ค่ะออกมาตรงนี้ก็ได้นะคะเนี่ย นี่
เดี๋ยวพี่จะขึ้นไปลิฟต์นะจ๊ะติดติด
อย่าเพิ่งขึ้นไปสิคะเดี๋ยวเรามานั่งตรงโซฟาตรงนี้ก่อนพี่บาร์บี้
แล้วพี่
ชอบไหมคะ
แล้วพี่เคนอยู่ไหนล่ะ
อ๋อ เมื่อเช้าอ่ะหนูเห็นพี่เคนอ่ะออกไปข้างนอกค่ะ
ไปทำอะไรล่ะ
หนูก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะพี่บาร์บี้นี่ดูตุ๊กตาหมีของเชลซีสิคะ
อ๋อเดี๋ยวพี่โทรหาพี่เคนก่อนนะจ๊ะ
ได้เลยค่ะ
ฮัลโหลเคนมาหาฉันหน่อยสิ
ตอนนี้เธออยู่ไหนเหรอ
อยู่ที่บ้านอยู่ที่บ้านน่ะบ้าน
บ้านของใคร
บ้านของเชลซีอ่ะ
โอเคบ้านของเชลซีทำเสร็จแล้วใช่ไหม
ใช่แล้ว
งั้นเดี๋ยวฉันจะไปหาเธอนะ
โอเค ฉันเตรียมของไว้ให้คุณแล้วนะ
อ้าวสวัสดีจ้าเชลซี
อ้าสัต
พี่เคนมาหาแล้วนะจ๊ะ
อ๋อค่ะ
โอ้โห
นี่นะจ๊ะนี่นะเคนฉันกินด้วยแล้วเคนก็กินด้วยนะ
จะกินอะไรกันเหรอวันนี้
นี่ไงไอติม ตู้เปิดตู้เย็นโล่งโจ้งเลยไม่มีอะไรเลย
อ๋อเหรอเอาอย่างนี้แล้วกันนะเชลซีเดี๋ยววันหลังเนี่ยพี่เคนกับพี่บาร์บี้เนี่ยจะพาเชลซีเนี่ยไปซื้อของมาใส่ตู้เย็นนะจะได้มีอะไรไว้ทานนะจ๊ะ
โอเค มากินมี แต่ไอติมมี
โอเค ไอศครีมก็ดีเหมือนกันนะ ช่วงนี้อากาศร้อนๆกินไอศครีมก็ชื่นใจดี แต่เชลซีเป็นเด็กอ่ะ อย่ากินไอศครีมมากนะจ๊ะเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่สบายโอ้
แต่เชล แต่เชล
ดูสิ พี่เคนสะดุดหกล้มไปแล้ว โอ้ ไม่ต้องแปลกใจนะจ๊ะ พอดีพี่เคนอ่ะทำโยคะอยู่นะจ๊ะ พี่เคนตัวอ่อนไปนิดนึง อ้าว เชลซี ไม่ทานไอศครีมด้วยกันเหรอจ๊ะ
อ๋อ แต่เก้าอี้มันมีสองอันนะคะไม่พอ
อ๋อไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่ลากโต๊ะไปให้นะ อ่า ตอนนี้เราก็สามารถที่จะนั่งทานด้วยกันแล้วนะจ๊ะ
เชลซีเป็นหวัดอะจ้ะ
โอ้ ถ้างั้นเชลซีอย่าเพิ่งทานไอศครีมเลยนะ อ่า ถ้าเป็นหวัดก็อย่าเพิ่งทานนะจ๊ะรักษาหวัดให้หายก่อนนะ
เดี๋ยวพี่ไปเอาข้าวต้มให้นะ
โอ้โห พี่บาร์บี้นี่เป็นพี่สาวที่ดีจริงๆเลยนะจ๊ะเชลซี
อ้าวลืมปิดประ
ดูแลน้อง
เดี๋ยวพี่ไปปิดประตูก่อนนะเชลซีเปิดประตูไม่ปิดเลย
ขอขอโทษนะคะ พี่บาร์บี้
อ๋อไม่เป็นไรจ้ะ
หนูสับข้าวเองอะค่ะ
พี่ทำทุกอย่างจนพี่เหนื่อยเลยนะเชลซีที่
โอ้ยนั่งพักก่อนสิคะพี่บาร์บี้
อ๋อจ้ะพี่นั่งตรงนี้ก็ได้
อ๋อ ตอนนี้ก็เย็นมากแล้วนะจ๊ะเชลซี ถ้ายังไงแล้วพี่เคนกับพี่บาร์บี้เนี่ยก็ต้องขอตัวกลับก่อนนะจ๊ะ ยินดีด้วยนะจ๊ะสำหรับบ้านใหม่ของเชลซี ถ้าวันหลังเนี่ย
อ่ะ แป๊บหนึ่งนะเคนฉันป้อนข้าวให้เชลซีก่อน
อ๋อ โอ้โหนี่ช่างเป็นพี่สาวที่ดีจริงๆเลย
อ้ำงำ อ่ะเสร็จแล้ว bye bye จ้ะเชลซี
โอเค ไว้วันหน้าเดี๋ยวพี่จะมาเที่ยวเล่นที่บ้านของเชลซีใหม่นะจ๊ะ วันนี้พี่ไปก่อนนะจ๊ะ
เคน
อย่าลืมรีบอาบน้ำ กินยานอนหลับซะล่ะ อ๋อไม่ใช่ยานอนหลับ <laughs> เดี๋ยวหลับเพลิน อย่าลืมทานยาก่อนนอนด้วยนะจ๊ะ ไม่สบายเป็นหวัดจะได้หายไวๆ วันนี้ <laughs> วันนี้พี่เคนกับพี่บาร์บี้ไปก่อนนะจ๊ะ เชลซี
โอ้ยพี่
ได้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่มาเยี่ยม
โอ้ยพี่ตลกจังเลยเหมือนเคนเลยทำยาผ้าเหมือนเคนเลย
เป็นอะไรเหรอจ๊ะบาร์บี้
เคนดูนี่สิหน้าเหมือนเคนแล้วก็เคนออกข่าวเคนทำโยคะตัวอ่อนเหมือนเมื่อกี้
ใครเหรอ
เคนไง
อ๋อ อย่างนี้ใช่ไหมล่ะ นี่ นี่ไง เท่ไหมล่ะ
โอ้ฉันขอทำบ้างนะบ้าง
โอ้โห นี่
ฉัน
พี่ๆสองคนนี่ทำอะไรกันเนี่ย
เดี๋ยวพี่จะทำโยคะกล้าหานะคะ
อ้าว ทำโยคะกันเหรอคะ อุ๊ย ดีเลยค่ะ หนูไม่สบาย หนูทำโยคะ หนูจะได้หายเร็วๆ หนูจะได้มีร่างกายที่แข็งแรง โอเค งั้นเรามาทำโยคะกันก่อนกลับนะจ๊ะ มา อ๋อ ชิคะ อ๋อ ดีเลยจ้ะ อ้าว ทำสิจ๊ะ เชลซี ได้ค่ะ นี่ค่ะ อ๋อ ดีมากเลยจ้ะ อ๋อ
โยคะกะหัง
โยคะกล้าหาญ โอเค นี่นะจ๊ะ ยืดเส้น ต่อไปจ้ะ มา เรามายืดเส้นอีกครั้งหนึ่ง ก้มลงไปเลยจ้ะ โอ้ย พี่เคนรู้สึกจะหลังตึงก็เลยก้มได้ไม่มาก อ๋อ นี่ พี่เคนสามารถก้มได้แล้ว งั้นเชลซีขอก้มบ้างนะคะ พี่บาร์บี้ทำสิคะ เนี่ยหนูเชลซีทำได้ด้วยนะคะ
ทำให้พี่ติจ้า ปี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 ป
อ๋อ
ี
สงสัยพี่บาร์บี้ไม่ค่อยได้ทำอะค่ะ น้องเชลซี พี่ตึงมากเลยทำได้แค่นี้ โอ้โห น้องบาร์บี้นี่ต้องไปฝึกมาเยอะๆนะจ๊ะ นี่ดูสิ พี่เคนตัวอ่อนอยู่ตลอดเวลาดูสิ นี่
พี่จะทำ โยคะก้าสั้นนะจ๊ะ
กาสั้นเป็นยังไง โอ้ยหงายหลัง หงายหน้าหงายหลัง วันนี้เรารบกวนน้องเชลซีเพียงเท่านี้เถอะ อ้าวเชลซีรีบไปอาบน้ำให้เรียบร้อยแล้วก็เข้านอนแต่วันนะจ๊ะ เป็นหวัดเนี่ย ต้องนอนเยอะๆนะ จะได้หาย ขอบคุณค่ะพี่เคน ขอบคุณมากนะคะพี่บาร์บี้
จ้าไหนขอหอมให้หายคิดถึงหน่อยสิ
ได้ค่ะ
อยู่กับพี่ซันดี้นานๆนะ
ค่ะ และนี่ก็คือ บ้านใหม่ของเชลซีนะคะ
โอ้โห
โอเค เมื่อกี้นี้นะคะ บ้านใหม่ของเชลซีเนี่ยก็มีลิฟต์ด้วยเนาะ ฝากไว้นิดนึงนะคะสำหรับเด็กๆ เวลาถ้าเกิดว่าจะขึ้นลิฟต์นะคะ หรือใช้ลิฟต์ที่ไหนก็แล้วแต่อย่าใช้ลิฟต์ตามลำพังนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือบันไดเลื่อนนะคะ ตามห้างสรรพสินค้านะคะ หรือที่ไหนก็แล้วแต่ที่มี
ขาจะ ขาจะติดบันไดเลื่อนเลยแล้วคุณหมอก็แล้วคุณหมอก็เจอคุณหมอก็ตัดตัดขาหักเลยไม่ได้อยู่กับพ่อแม่
บันไดเลื่อนหรือลิฟต์ อ่า อ๋อพอ บันไดเลื่อนมันจะหนีบ แล้วลิฟต์มันก็จะหนีบเราก็ด้วยนะคะ ก็จะเกิดอุบัติเหตุ เพราะนั้นอย่าใช้ลิฟต์หรือบันไดเลื่อนตามลำพังนะคะ จะต้องมีผู้ใหญ่อยู่ด้วยนะจ๊ะเด็กๆ โอเค วันนี้ครูนกเล็กกับน้องถูกใจก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตามครูนกเล็กได้ทาง YouTube Facebook และ Instagram นะคะ
แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกุ้งกิ้งปุ่มสีแดงข้างล่างข้างซ้ายข้างหมดเลยนะคะแล้วก็กุ้งกิ้งปุ่มสีแดง YouTube ข้างล่างข้างซ้ายหมด ข้างจนน้องถูกใจจะปวดที
โอ้ย ไปเถอะจ้า ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
โอ้ย จะปวดทีโอ๊ยทีไรเลย
อ่ะ เอาไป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 